สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบห้าครับถ้าพบพี่หมอ Doctor Car ก็มองเห็นเลยครับในเรื่องของประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้แน่นอนครับท่านจะได้รู้เกี่ยวกับเทคนิคของรถยนต์และก็ในเรื่องของการซ่อมรถที่พี่หมอเป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับรถยนต์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วครับถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับถ้าชมรายการ Doctor Car แล้วไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับนี่คือสโลแกนของรายการ Doctor Car ครับวันนี้พี่หมอมานอกสถานที่มาเพราะว่าเสี่ยโอนะครับเจ้าของสหสินไทยยนต์ในแบรนด์ของ เอส ที Auto Parts โทรบอกพี่หมอครับว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมามากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่หายากมากสำหรับรถของท่านที่มีอายุเยอะพอสมควรหรือว่ารถในยุคปัจจุบันนี้นะครับในคลังสินค้าของสหสินไทยยนต์มีอะไรเยอะแค่ไหนท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวเบรกหน้าเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับโอ้เจอกันอีกแล้วครับได้ยินข่าวว่าอะไรมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วนะครับตอนนี้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยโอ้ท่านผู้ชมครับ โอ้โหดูนี่เต็มไปหมดเลยฮะนี่แหละครับเยอะแยะไปหมดเลยครับนะครับของเสี่ยโอครับสหสินไทยยนต์ครับในแบรนด์ของ เอส ที Auto Parts ครับสวัสดีครับซอครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ซอผมคุมเองเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของการส่งอะไรไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับซอพวกนี้
ใช่ค่ะ เรามีขายทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศเลยค่ะ
นะครับ ครับนี่แค่ข้างล่างนะครับชั้นล่างยังมีอีกกี่ชั้นนะสี่ชั้นหรือห้าชั้นซอข้างบน
ค่ะ ประมาณสี่ชั้นข้างบนค่ะ
สี่ชั้นพนักงานยังแฝงตัวกันอยู่ข้างบนอีกสี่ชั้นนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าที่คลังสินค้านั้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับซอ
ใช่ ใช่ค่ะคลังสินค้าเราก็เริ่มใช้งานได้จริงแล้วค่ะ
ครับ โอ้ตอนนี้ก็เก็บสต็อกอะไหล่ของ
ใช่
เอส ที Auto Parts เต็มไปหมดเลยดิฮะ
ใช่ ก็จะอยู่ที่แถวอ่าสายเจ็ดค่ะ แถวพุทธมณฑลสายเจ็ดใช่
พุทธมณฑล อ๋อสายเจ็ดก็ไม่ไกล
หรือเข้าทางวัดไร่ขิงก็ได้ด้วย
อ๋อเข้าทางวัดไร่ขิงก็ได้
ใช
ทางนั้นมีจำหน่ายด้วยไหมครับที่คลังสินค้าตรงนั้นหรือว่ามีตรงนี้ที่เดียว
่ ตรงนั้น ถ้าจำหน่ายสินค้าเนี่ยจะเป็นที่นี่ที่เดียวค่ะใช่
เป็นที่นี่ที่เดียวใช่ไหมครับซอไปหาเสี่ยโอดีกว่าครับซอขอบพระคุณมากๆครับไปครับท่านผู้ชมครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับเสี่ยโอครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราบอกว่าวันนี้มาเพราะว่าเสี่ยโอบอกว่า
ครับ
มีอะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับนะครับตรงนี้อันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแค่เอาบางส่วนครับนี่
เยอะแยะเลยครับวันนี้ ครับผม ใช่นี่เป็นเป็น sample ดูครับว่าสินค้าเรามีประมาณไหนแล้วก็จะได้ดูว่าสหสินไทยยนต์ในแบรนด์
ครับ
เอส เอส ที Auto Parts เนี่ยขายประมาณไหนจะได้เลือกสินค้าได้ถูก
ครับ อาครับและตอนนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับว่า
ครับผ่ม
Go Inter ไม่ใช่ว่าเพิ่ง Go Inter นะฮะ Go Inter มานานแล้วไปเปิดบูธที่ดูไบเพิ่งกลับมาใช่
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่
ไหมครับเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วครับผมก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางส่ง
โอ้ โอ้โห ครับ
part ชิ้นส่วนแล้วก็เป็นอ่าดีทรอยต์นะครับในการประกอบรถปิกอัพนะครับ
ครับ ครับ
ไปสู่ทั่วโลกเลยนะฮะแล้วก็ตะวันออกกลางหรือกลุ่ม
โอ้โห
Middle East เนี่ยเขาก็จะใช้รถปิกอัพเยอะ
ครับใช่ครับ
แล้วเขาก็มองหา part ที่ทำในประเทศไทย Make in Thailand เพราะว่าเขารู้ว่าโอ้โหรถปิกอัพเนี่ย
ครับ
ทำในไทยอ๋อพิ
อ่า
auto part เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ต้องแหมต้องมาจากไทยสิ
ครับ ต้องมาจากประเทศไทยนะฮะ
ใช่ถึงจะแบบฟิตได้ถูกต้องแล้วก็คุณภาพดีครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีและมาตรฐานระดับโลกครับคือในแบรนด์ของ
ใช่ครับ
เอส เอส ที Auto Parts อ้าววันนี้มา
ครับ อันนี้ก็เรามาดูเลยนะครับสินค้าของเราก็มีมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นสินค้าที่
นะครับ ครับ
part ใหญ่หน่อยและหนักหน่อยก็จะเป็นพวก
อ่าครับ
ปีกนกนะครับปีกนกทั้งปีกนกล่างนะครับปีกนกบน
ครับ
นะฮะเราก็มีทั้งบูทด้วยแล้วก็มีลูกหมากมาให้พร้อมเซตเลยแล้วก็คือพร้อมเปลี่ยนใช้ได้เลย
มาในเซ็ต อ่า ก็คือถอดน็อตนะฮะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เลย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ part นี้คือเรารับประกันเลยหกเดือนถ้าสมมติว่าคดงอใช้งานแล้วรู้สึกเอ้ยมันมันมันไปเช็คดูแล้วมันงอหรือมันบิ่นอะไรเงี้ย
นะครับ ครับ อ่าครับงอหรือบิดรูป
ใช่
ก็มีรับประกันให้หกเดือนแต่โดยส่วนใหญ่แล้วยังไม่เคยมีมาเคลมเลย
มีรับประกันให้หกเดือนเลยครับผม ยังไม่เคยมีเลยครับผม <laughs> เพราะว่าของเราได้คุณภาพแล้วเราก็
ครับ
test มามาก่อนด้วย
โหระดับส่งออกนอก
ใช่ครับผม
ออกต่างประเทศนะครับนี่คือปีกนกล่างปีกนกบน
ครับ ครับผม ครับอันนี้เราก็มีรถกระบะแทบจะทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นขับสองขับสี่นี่เราก็มีเหมือนกัน
นะฮะ อ่า ครับ อ๋อทุกค่ายทุกยี่ห้อเรามีหมด
ใช่ครับผม
นะครับตรงนี้อื
ครับ ลองมาสอบถามกันได้นะฮะแล้วก็มาพวกอ่า
ครับ อ่า กันโคลง
พวกกันโคลงนี่ก็มีนะครับพวกกันโคลงก็มีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับมีเล็กมีใหญ่
อ่าครับ ตัว อ่าก็แล้วแต่รุ่น
นะฮะบางทีลูกค้าอยากได้บูทที่มันเป็นยูนิเทนอย่างเงี้ยเราก็มีให้เหมือนกัน
นะครับ อ๋อครับ
ครับผมหรือเป็นยางธรรมชาติยางยางยางสีดำอย่างนี้ก็มีเหมือนกันครับ
ครับ ครับถ้ายูนิเทนเขาเอาไว้ลงสนามแข่งกัน
ใช่ครับผม
นะฮะการให้ตัวดิ้นจะน้อยแล้วก็อาการตัวลูกหมากกันโคลงหรือบูทกันโคลงนี่นะฮะอาการของเขาก็คือเวลาขึ้นลูกระนาดถ้ามันเสียนะครับจะดังออดแอดออดแอดนะฮะพวกนี้นะครับ
ฮะ ครับ อืม โอ้
นี่แหละครับคืออาการของเขาที่เสีย
อันนี้ก็จะเป็นพวกสลักตัวตั้งปีกนกนะครับผมเป็น
อ่าตัว ตั้ง ตั้งศูนย์ล้อ
ครับตั้งศูนย์ล้อก็คือเขาเรียกบางทีก็เรียกสลักลูกเบี้ยวมั่ง
นะครับ อ่าสลักลูกเบี้ยว
หรือว่า
camber ครับนี่แหละครับเป็นตัวเขาเรียกว่าสลักลูกเบี้ยว
camber ใช่ ครับตัวตั้งใช่ครับผมอันนี้
นะครับตัวนี้ก็ร้อยกับปีกนกนี่อีกทีครับ
แล้วก็มากลุ่มพวกอ่าพวก body part นะครับจะมีพวกกลุ่มพวกมือเปิดประตูนะครับเราเราจะค่อนข้างจะเป็นผู้นำทางด้านมือเปิดประตูกระบะท้ายอันนี้ก็ส่งออกเยอะ
ครับ ครับ อ่าเขาเรียกประตูกระบะท้ายนะครับประตูมือเปิดกระบะท้ายอะไรนี่เต็มไปหมดเลยครับเสี่ยโอครับนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่เยอะมากๆเลยนะฮะแต่เสี่ยโอบอกว่าต้องตามเทรน
ครับผม ใช่ ใช่ครับผม ครับ ใช่ต้องตามเทรนด์เพราะว่าทุกวันนี้รถ
ทุกวันนี้ครับ
อี วี ค่อนข้างจะ เป็นที่นิยมในประเทศไทยตอนนี้นะฮะใช่
โอ้ตอนนี้มาเยอะมากอย่าพูดนะอย่าพูดนะว่าเสี่ยโอผลิตพวก part อะไร
ใช่ กำลัง กำลังนี่
ของ อี วี ด้วย
มีมีมีแล้วครับผมมีแล้วครับ
เอา
ครับผมนี่เราเริ่มเราเริ่มเราเริ่มทำ part บางตัวขึ้นมานะครับอันนี้ฮะจะเป็น
ดูเลยฮะ
อี วี นะ เอส เอสทีอี
ครับ
วี นะครับผมก็เป็น part อะไหล่ของ
อืมนี่ E
อี วีนะครับ
กล่องอี วี เลยนะฮะรถไฟฟ้า
นี่ก็ ใช่ก็คือเราก็จะตอบโจทย์สีเขียวโลกรักรักโลกนะครับผม sustainable นะครับผมทางสร้างความยั่งยืนนะฮะลดมลพิษลด
โอ้โคตร รักโลกครับ อืมครับ โอ้
carbon neutral นะฮะเป็น
ครับ
socket
อ่า เป็นซ็อกเก็ตครับ
socket charge นะฮะ socket charge นี่เราก็มี เป็นตัว ซี ซี เอส ทู นะฮะบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปแปลง
ครับ
จากรถสันดาปมาเป็นรถไฟฟ้านี่เขาก็ต้องซื้อ
อ่า ครับที่เปลี่ยนมอเตอร์เอาเครื่องยนต์ออกนะ
ชุดพวกนี้ไป เป็นเป็น fast charge เป็น เอ ซี ชาร์จอะไรพวกนี้นะเราก็มีแบบนี้เลย
ครับ อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ในประเทศไทยก็ใช้สไตล์
อ่าใช่ครับ
ซี ซี เอส ทู กันหมดแล้ว
ครับ
นะฮะก็เนี่ยก็สามารถซื้อไปแปลงได้
โอ้ครับ
นะครับ แต่ก็มันก็มีมากกว่านี้นะมีอินเวอร์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะมันอาจจะเป็น
ตัวนี้
part ใหญ่เกินไป
อ่าครับ
แล้วก็จะเป็น part ชิ้นเล็กๆที่เราถนัดนะเราทางถนัดพวก
อัน อ่า
part ชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยเพื่อให้ทันยุคทันสมัยในปัจจุบันด้วยนะครับ
เออครับ
ครับก็ เอส เอส ที ก็ไม่ได้มีรถอะไหล่รถสันดาปเพียงอย่างเดียวนะก็กำลังดู
ครับ
part อื่นๆที่เกี่ยวกับ อี วี ด้วยเหมือนกันครับ
อนาคตก็คือจะพัฒนาในการผลิต part อะไหล่ของ
ใช่ครับ
อี วี
ถูกต้องครับ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นด้วย
โอ้
นะฮะ
นี่แหละครับมาต่อครับกับตัวฝาหม้อน้ำนี่แหละฮะ
โอเค ครับฝาหม้อน้ำนี่ฝาหม้อน้ำครับ
พวกนี้แยกมีแยก
มีแยกมีแยกขายครับตัวนี้ก็เราเรามีตัวไล่ลมนะฮะไล่ลมพวกนี้เป็นจะเป็นรถใหญ่นิดนึงหรือว่าเป็นรถรถเก่านะฮะรถเก่าที่ใช้ฝาใหญ่เป็นสแตนเลสก็มีนะฮะเป็นสแตนเลสบางทีอยากจะใช้นานๆ
ด้วย นะครับ อ๋อ ครับ เออ โอ้ครับ
long life เลยไม่เป็นสนิมเลยนี่ก็เราก็มีเหมือนกัน
ครับ ครับอืม
นะเพราะบางบางตัวเนี่ย มีทั้งเป็น นิกเกิลผสมเหล็กนะเราก็มีหลายหลายเกรด
ครับ โอ
จนถึงสแตน้เลส steel นะเพราะบางทีลูกค้าบอกว่าเออแบบอยากประหยัดนะฮะอยากประหยัดก็อยากจะซื้อในราคาที่
ครับ ครับ ครับ
ราคาย่อมเยาหน่อย
อ๋อก็มีให้เลือก
ก็ก็ก็มีให้เลือกเหมือนกันมีหลายเกรดเหมือนกัน
แต่ถ้ามาตรฐานจริงๆก็คือตัวสแตนเลส
ใช่สแตนเลสนะครับ
อ่าสแตนเลสพวกนี้นะฮะที่มาจากโรงงานเขาก็ใช้สแตนเลสกัน
ใช่ครับผม
นะรุ่นใหม่ๆนะรุ่นใหม่ๆถ้ารุ่นเก่าก็จะมีนิกเกิลกับเหล็ก
ครับ ใช่ครับผม
นะครับพวกนี้ก็ ทนมากๆนะครับถ้าเป็นสแตนเลสนะครับแต่ที่จะเปื่อยก็คือตัวยาง
ครับ ใช่
นะครับตัวยาง
นะฮะ
ยางตัวนี้นะฮะแต่ว่าก็ใช้ ห้าหกหมื่นกิโล
ใช่ครับผม
สบายๆนะฮะในการตรวจเช็คว่าฝาหม้อน้ำยางนั้นดีไหมก็
ครับ อืม
เปิดออกมาตอนเครื่องเย็นนะครับแล้วลองพับดูถ้าพับแล้วหักก็
ครับ
ต้องเปลี่ยน
อืม
อันนี้ก็หลักร้อย
ใช่หลักอันนี้อันนี้บางตัวก็หลักสิบบางตัวก็หลักร้อย
หลักสิบ
อ่าฮะ <laughs> หลักสิบก็มีก็
หลักสิบนี่ไม่ถึงร้อยนะครับโอ้โห
<laughs> ใช่ครับราคาไม่แพงครับ
นี่นี่แหละครับนะครับแล้วก็หันมาดูตัวนี้
อ่าฮะ ครับผม
มาเจอตัวนี้นี่คืออะไรครับเสี่ยโอครับ
อันนี้ก็คือเวลาเราจะผลิตฝาหม้อน้ำเราก็ต้องมีการ test แรงดันหน่อยนะฮะ
ครับ โอ้ครับอ๋อหมายถึงว่าถ้าเราอ่านอ่านปุ๊บ
test ใช่ครับผม
ไอ ตัวนี้ก็จะมีการลีกของลมออก
ใช่ครับ ใช่ ใช่มีการ leak ของลมออกถ้า
ก็แสดงว่าไม่ได้มาตรฐานของฝาหม้อน้ำ
ใช่ครับเรา ใช่ครับเราก็จะมีการ random check
ครับ
คุณภาพสินค้าก่อนถึงมือลูกค้าครับผม
โอ้ ก่อนถึงมือลูกค้า
ใช่ครับ
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายในการส่งให้ลูกค้า
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหที่จริงแล้วก็โรงงานเขาเช็คมาทีหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มาถึงลูกค้านี่มีการ
ใช่ครับ
เช็คให้อีกทีหนึ่ง
เช็คอีกทีใช่ครับผมก็มั่นใจได้ครับผมว่าสินค้าของ
โอ้โหนี่แหละครับ โหนี่นี่
เอส เอส ที Auto Parts
ครับ
ได้คุณภาพ
ได้คุณภาพแน่นอนฮะและก็ทุกชิ้นมีรับประกัน
ครับ
แน่นอนครับอ้าวฝากเลยครับเสี่ยโอครับถ้าใครอยากจะเป็น
ครับ ครับผม
dealer เถ้าแก่ที่ไหนก็แล้วแต่อยากเป็น
ครับ ครับ
dealer ตัวแทนจำหน่ายของ เอส เอส ที Auto Parts
ครับ
สหสินไทยยนต์ก็ เสี่ยโอ
ได้เลยครับผม
บอกได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็สามารถนะครับแบบ add ไลน์นะครับที่ เอส เอส ที Auto นะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง สาม เก้า ห้า เก้า นะครับหรือว่ามาที่หน้าร้านเราก็ได้นะครับอยู่ที่สวนมะลิซอยหนึ่งนะครับผมย่านการค้าอะไหล่นะครับคือย่านวรจักรนะฮะหรือเข้าไปที่
ครับ ครับ ครับ
Facebook ก็ได้นะครับผมที่สหสินไทยยนต์นะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากสนใจเรื่อง
ครับ
part อะไหล่สินค้าของ เอส ที Auto Parts นะอยากได้แคตตาล็อกหรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรนะครับเราสามารถจัดส่งไปให้ได้นะครับผมฟรีเลยนะครับ
ครับ ครับ และเสี่ยโอนี่ครับไม่ธรรมดานะฮะเสี่ยโอนี่ เป็นท่านนายกสมาคมด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
เป็นนายกสมาคมอะไรนะฮะ
เป็นนายกสมาคมผู้ค้าอะไหล่วรจักรด้วยครับ
นี่แหละครับคือต้องบอกว่าทำอะไรได้มาตรฐาน
ใช่ครับผม
และก็ส่งออกได้ด้วยนะครับถ้าไม่ได้มาตรฐานส่งออกไม่ได้
ครับผม ใช่เพราะเพราะเราก็มีกลุ่มนะที่ทำชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยของไทยเนี่ยไปออกบูธต่างประเทศกันกันเป็นคลัสเตอร์เลยคลัสเตอร์จากไทย้แลนด์ไปเลยนะครับ
ครับ ครับ โอ ครับ
เพราะว่าเวลารวมกลุ่มไปเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยเขาจะมองว่าเออแหมประเทศไทยนี้ก็มีสินค้าที่น่าสนใจนะก็ได้ช่วยส่งเสริมการส่งออกด้วย
ครับ ที่บอกว่าไปออกบูธที่ซาอุครับ
ครับผมที่งาน Automechanika
นะฮะ ครับ
ริยาดนะครับซาอุดิอาระเบียนะฮะที่จะเกิดขึ้นปีหน้าช่วงเมษายนนะฮะก็จะมีกลุ่มคลัสเตอร์ของไทยเนี่ยไปหลายบริษัทเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อีกทั้งเป็น
ที่ริยัตโอ้ครับครับ ครับ ครับ
international นะฮะไม่ว่าจะเป็นของไทยเองก็ดีหรือทางไต้หวันเกาหลีจีนญี่ปุ่นเนี่ย
โอ้มากันทั่วโลกเลยนะ
ก็ร่วมทั่วโลกเลยครับผมก็จะเป็นงานใหญ่นะฮะเป็นงานใหญ่ทางตะวันออกกลาง
ครับ โอ้ครับ
นะฮะเพราะว่าเราก็เนี่ยได้มีการส่งออกสินค้าของเราเนี่ยไปทางตะวันออกกลางเยอะเลยนะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนนะครับอียิปต์หรือว่าจะเป็นพวกอัลจีเรีย
ครับ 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 โอ
นะฮะต้ลอดจนดูไบเองก็ดีนะฮะเพราะเพราะดูไบเนี่ยเป็นเหมือน
ครับ ครับ
hub ศูนย์กระจายสำหรับไปตะวันออกกลางซึ่งลูกค้าทางดูไบนี้เราก็มีเยอะพอสมควร
อ่าฮะ ครับ อืม โอ
นะครับเพราะว่าเราก็
้ครับ
มีทั้งสต็อกนะฮะแล้วก็มีทั้งเรื่องของการผลิตนะฮะเตรียมพร้อมให้ลูกค้าส่งออกไปเลย
ครับ โอ้นี่คลังสินค้าของเสี่ยโอก็ต้องเตรียมจะส่งแล้วสิครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ตอนนี้
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเห็นซอบอกว่าเสร็จแล้วก็แสดงว่าเตรียมแพ็ค
เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับผมครับ
นะฮะเตรียมแพ็คส่งที่ไปเปิดบูธต่างๆมาตอนนี้ก็เตรียม
ใช่ครับ ส่งออก ใช่ครับ เตรียม
ที่จะแพ็คส่งกับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็อีกหลายๆประเทศเลยครับเพราะว่าเพราะว่าคลังสินค้าเก่าอาจจะเล็กเกินไปนะฮะก็เพราะว่าตอนนี้มันออเดอร์ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงอ่ะเราก็เลยต้องเตรียมพื้นที่ได้ใหญ่ขึ้นบางทีสินค้ามันมีจำนวนหนักแล้วก็ใหญ่แล้วก็สูงอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องจำเป็นต้องขยายพื้นที่นิดนึง
โอ้ ครับ เยอะ นะฮะ ครับ ก็ต้องบอกว่า ดีใจมากๆครับคนไทยนะฮะไม่เคยอายใครในโลกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยโอและซ้อหงมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะครับไปออกบูธขอให้มีผู้สนใจแล้วก็มีผู้ที่สั่งอะไรเยอะๆครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเยี่ยมเลยครับ
ได้ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ